สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Yashica Electro สามสิบห้า ตัวนี้เป็นรหัส สี่หกศูนย์ นะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า Yashica รหัส สี่หกศูนย์ เนี่ย อาการชัตเตอร์ไม่เปิดไม่ทำงาน ซึ่งลูกค้าคุยกับผมแล้วว่า เอาไป test กับฟิล์มเนี่ยใส่ฟิล์มถ่ายเนี่ยพอเอาไปล้างเนี่ยสรุปได้ภาพใสทั้งม้วนเลยอืมคือได้รูปใสเนี่ยหมายความว่า ม่านมันไม่เปิดนะครับ ตัวกล้อง ไม่เปิดรับแสงนะอืมเท่าที่เช็คดูแล้วเนี่ยคือระบบไฟเนี่ยมันก็เข้านะอืมทีนี้ลองมา test ระบบ auto ระบบ auto เอาใหม่ อันนี้ผมปรับไปที่ เอฟ สิบหก นะครับ ไฟมันต้องขึ้น slow นะ เห็นไหมไฟ slow ก็ขึ้นนะครับ ทีนี้ลองปรับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ เราหัน หันหน้าหาแสง อ่ะ เห็นไหม ไฟ over เนี่ยก็ขึ้นอยู่นะ เนี่ย แต่ตัวกล้องเนี่ย ไม่ทำงานนะครับ คือม่านไม่เปิดเลย คือจริงๆแล้วเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ต่อให้ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย ตัวกล้องก็ต้องเปิดสัก speed shutter หนึ่งนะครับ เห็นไหม อันนี้มัน มันไม่เปิดเลย ผมกดอีกทีนะ อันนี้อยู่ที่โหมด auto นะ ให้ดูด้านหน้า อืม โอเค ยังไงเดี๋ยวผมจะจัดการแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Yashica Electro สามสิบห้า ตัวนี้เป็นรหัส สี่หกศูนย์ ซึ่งตัวนี้ผมจัดการ ซี แอล เอ มาให้ละ อืม ตอนนี้ทำงานละ อ่ะ ให้ดูโดยรอบก่อน โดยรอบเนี่ยผมล้างทำความสะอาดให้นะ พวกกระจกอะไรเนี่ย คราบตามขอบตามมุมเนี่ย หายหมดแน่นอน ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมา test การทำงาน อันดับแรกก็คือ ขึ้นชัตเตอร์และกดชัตเตอร์ ตอนนี้ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ จะเห็นว่าม่านมันเปิดนะ ม่านชัตเตอร์มันเปิด ม่านชัตเตอร์ขยับนะ ทีนี้ test timer ในกรณีที่ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย timer กับ speed shutter ยังทำงานอยู่นะครับ แต่จะทำงานแค่ speed เดียว นะชัตเตอร์ลั่นไปแล้วนะ ต่อมาผมจะใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยผมแนะนำให้หา อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาใช้แทนดีกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดไปแปลงถ่านน่ะ ถ้าแปลงถ่านเอาเนี่ยอาจจะมีต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะ ส่วนไอตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มีขายในใน Shopee ก็น่าจะมีนะ ผมไม่ไม่แน่ใจนะ ราคาไม่ไม่น่าจะเกินสามร้อย อืม ก็คือ วิธีใช้ก็คือมันจะมีฐานนี่นะครับ ฐานฐานแบบนี้นะ หกโวลต์ ซึ่งตรงรุ่นเลย อืม เดี๋ยวนะ ด้านบวก เห็นไหม ด้านบวกอยู่ตรงนี้ ก็เอาด้านบวกใส่ไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ และก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ แนะนำให้ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ อืม ด้านบวกจะอยู่ตรงนี้เสมอ อืม ในกรณีที่มีอะแดปเตอร์แล้วเราไม่มีฐานแบบนี้นะ จริงๆมันมีรหัสฐานอยู่นะครับ ฐานอันนี้หาซื้อง่าย ถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้ แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ เนี่ยใส่เข้าไป สี่ ก้อน เอาด้านบวกทิ่มหัวลงทางนี้ ด้านบวกจะอยู่ตรงนี้ อืม ก็ใช้ แอล อาร์ สี่สี่ สี่ ก้อน ได้เหมือนกันนะครับ อืม ก็อาจจะยุ่งยากหน่อย ก็ถ้าง่ายสุดก็เป็นฐานอันนี้ก้อนเดียวเลย เอาด้านบวก ด้านบวกลง แล้วก็ใส่ไป ปึ๊บ อืม เห็นไหมมันจะพอดีเลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาทำให้ฐานมันอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้มาใส่แบตเตอรี่ละ test การทำงานเบื้องต้น ตัวเช็คแบตเตอรี่นะครับ ติดนะ ต่อมา ผมจะเช็คเจ้าตัวไฟ over under ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไฟ slow ขึ้น อืม ทีนี้เช็คไฟ over นะ เอาผมต้องปรับนี่ก่อน ปรับไป ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยแล้วกัน เห็นไหม อันนี้ไฟ over ขึ้น เพราะว่าแสงจ้าเกินไปนะครับ ทางที่ผมหันไปนี่คือหน้าต่าง อืม เห็นไหม ไฟ slow over ขึ้น ทีนี้มา test การทำงานกัน ผมจะ test ที่ speed shutter B ก่อนแล้วกัน speed shutter B ปุ๊บ อ่ะ มันชัตเตอร์เปิด เห็นไหม อีกทีนะครับ ปึ๊บ มันชัตเตอร์เปิด ต่อมา test เจ้าตัว ตัวนี้เป็นโหมดแฟลช โหมดแฟลชจะเปิดที่ speed shutter สามสิบ นะ เห็นไหม ต่อมา test ที่ auto auto ผมจะ test speed shutter ต่ำก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้ผมเปิดที่ สิบหก นะครับ speed shutter มันจะช้านะ เห็นไหม เห็นไหม speed shutter ช้า อันนี้ลองอีกที กดชัตเตอร์ปุ๊บ นะ อืม แล้วทีนี้จะ test speed shutter สูงสูง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ speed shutter จะไวนะอันนี้ นะ ถ้าเอามือปิดตัววัดแสง มันก็จะช้า เห็นไหม ก็คือทำงานตามสภาพแสงนั่นเอง อืม ต่อมา ผมจะ test เจ้าตัว ล็อกชัตเตอร์ ตัวนี้เป็นตัวล็อกชัตเตอร์นะครับเนี่ย mark แดงๆเนี่ยหมุนเข้ามาปุ๊บ มันก็จะล็อก ถ้าปลดออกมันก็สามารถกดชัตเตอร์ได้ อืม อันนี้เป็นปกตินะครับ ต่อมา test เจ้าตัว ปรับ ไอ เอส โอ เนี่ย เวลาปรับ ไอ เอส โอ เนี่ย บันดอตรงเนี้ย มันจะต้องทำงานนะ เวลาไปซื้อสังเกตกันดีๆ อันนี้ปรับที่สูงสุด มันก็จะเปิดกว้างสุด ปรับที่ต่ำสุด มันก็จะแคบลง เวลาใช้ก็ใส่ตาม ค่า ค่าความไวแสงของฟิล์มนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแล้วกัน อืม ต่อมา ต่อมาเป็นตัว นับฟิล์ม ผมจะ test เจ้าตัวนับฟิล์มนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบหก ขึ้นไปปุ๊บ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ restart โดยการเปิดฝาหลัง เวลาเปิดฝาหลังมันก็จะรีกลับไปที่ S นะครับ เห็นไหม กลับไปที่ S เหมือนเดิม ให้ดูภายใน ภายในตัวกล้องเคยโดนจัดการมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อืม อันนี้ผมซีลกันแสงอันใหม่ไปให้นะ ลอกของเก่าออก ของเก่ามันเป็นโฟมที่เสื่อมสภาพแล้ว ก็ทำความสะอาดไปให้ ช่องมองก็ทำความสะอาดไปให้นะครับ ใสแจ๋วแน่นอน ต่อมา ตัวปรับโหมดคลิกตามปกติ ตัวปรับ F คลิกตามปกตินะครับ ตัวโฟกัส ไม่ฝืดนะ อ้อมีอีกจุดหนึ่ง ไอจุดตัวตัวจับเนี่ยของด้านนี้มันแตกไปนะครับ อันนี้ถ้าผมมีอะไรเดี๋ยวผมจะ แถมไปให้ละกัน ติดแถมไปให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ถ้ามีนะ เดี๋ยวขอหาก่อน อืม ส่วนอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรให้เทสละ น่าจะไม่มีอะไรให้เทสละ อาจมีตัว ตัวกอฟิล์มกลับ อันนี้คือหนามเตยนะครับ เวลากอฟิล์มกลับเนี่ย หนามเตยจะต้องหมุนไปทางนี้นะ อันนี้มันยังกอกลับไม่ได้ เพราะว่าต้องกดกลไกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ถึงจะกอกลับได้ เวลากอกลับก็คือหมุนตรงนี้ ฟิล์มก็จะถูกลากไปนะครับ หากขึ้นชัตเตอร์อีกครั้งปุ๊บ หนามเตยก็จะล็อกเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ test ให้ดูการทำงานว่ามันทำงานตามปกติเนาะ โอเค ในส่วนอื่นๆ ไม่น่าจะมีอะไรให้ test ละ ก็ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ